สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องประสบการณ์ของอาจารย์ผมท่านหนึ่ง คือที่ผ่านมาเนี่ยทุกวันอาทิตย์ผมจะไปเรียนบาริสต้า หรืออธิบายให้เป็นภาษาชาวบ้านก็คือไปเรียนชงกาแฟนี่แหละครับ โดยอาจารย์ที่สอนผมเนี่ยท่านชื่อว่าอาจารย์นพการ อาจารย์นพการเนี่ยเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แต่ว่า ก่อนที่จะเล่าถึงประสบการณ์ของอาจารย์นพการเนี่ยเดี๋ยวจะขอปูพื้น ถึงเรื่องขององค์หนุมานก่อนก็แล้วกัน เนื่องจากว่าลุงช้างที่เป็นอาจารย์เทรนเนอร์ผมที่สอนให้ดูพระ สอนให้นั่งสมาธิและสอนอีกหลาย ๆ เรื่องเนี่ยนะครับ แกบอกว่าวิชาทั้งหมดที่แกได้เรียนมาเนี่ยเทรนเนอร์ของแกก็คือองค์หนุมาน เริ่มมาสอนให้ตั้งแต่อายุประมาณ 7 ขวบเนี่ยแหละครับ ก็คือโผล่มาแล้วก็มาสอนให้นั่งสมาธิก่อน ตอนนี้ฟังดูก็อาจจะเหมือนเรื่องโม้นะครับ ก็ไม่เป็นไร คิดว่าเป็นเรื่องโม้ไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยเล่า เพิ่มทีหลังครับ ทีนี้ตอนที่ผมมาเริ่มเก็บเหรียญหลวงปู่หนูเนี่ยลุงช้างก็พูดประโยคนึง แกบอกว่าถ้าจะไปหาองค์หนุมานเนี่ยไม่ต้องไปไกลถึงลพบุรีแล้ว ไปแค่ราชบุรีเนี่ย ก็ถือว่าได้เจอองค์หนุมานแล้วล่ะครับ ความหมายของลุงช้างก็คือองค์หนุมานที่วัดทุ่งแหลมนั่นเอง ทีนี้ลุงช้างได้เล่าประวัติขององค์หนุมานเพิ่มเติมให้ผมฟังว่า ปัจจุบันเนี่ยองค์หนุมานท่านก็ยังอยู่ที่โลกมนุษย์เนี่ยแหละครับ สถานะก็คือตอนนี้ท่านบวชอยู่ นั่งสมาธิอยู่ที่สะดือทะเล ที่มหาสมุทรอินเดียคำว่าสะดือทะเลเนี่ยหมายถึงว่าเป็นส่วนที่ลึกที่สุดของทะเล ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ ไม่เรียกว่าสะดือมหาสมุทร จุดที่องค์หนุมานท่านนั่งสมาธิอยู่เนี่ยลุงช้างบรรยายให้ฟังว่าก็นั่งสมาธิอยู่ใกล้ๆกับพระอุปคุต ซึ่งพระอุปคุตท่านก็ยังไม่ได้ละสังขารนะครับ คราวนี้ ลุงช้างก็เล่าต่อให้ฟังว่า องค์หนุมานเนี่ยท่านเกิดแรงบันดาลใจ ท่านทรงพระเซ็งขึ้นมาว่า สาเหตุที่ท่านได้ออกบวชเพราะว่าบรรดานางสนมกำนันในเนี่ยขำท่านตอนที่ ท่านใช้เท้าเนี่ยเกาไปที่ร่างกาย ท่านก็เลยเซ็งท่านก็เลยออกบวชเลย บวชจนถึงทุกวันนี้เลยคิดดูแล้วกันว่าบวชมานานสักกี่พันปีแล้วครับ ตั้งแต่ยุคสมัยของพระนารายณ์นะ คราวนี้ถ้าใครติดตามประวัติขององค์หนุมานแล้ว จะพบว่าองค์หนุมานเนี่ยท่านให้ความเคารพภาคของพระนารายณ์ในทุกๆองค์ ไม่ว่าจะเป็นสมัยตั้งแต่ของพระราม ถัดมาในยุคของพระกฤษณะ รวมทั้งภาคพระนารายณ์ทุกๆภาคท่านก็ให้ความเคารพทั้งหมดละครับ อย่างหนึ่งที่ลุงช้างเล่าให้ผมฟังก็คือว่าองค์หนุมานเนี่ย ท่านเป็นบุตรของ องค์พระเทพบิดรก็คือพระศิวะเจ้า พระพรายเนี่ยเหมือนเป็น พ่อบุญธรรมให้ท่าน แล้วเมืองลพบุรีเนี่ยก็คือเป็นเมืองขององค์หนุมานครับ ถึงแม้ว่าประวัติจะบอกว่าเป็นพระนารายณ์สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา มันจะฟังดูขัดแย้งกับเรื่องที่ลุงช้างเล่าก็ไม่เป็นไรครับ ก็อย่างที่ผมบอกคิดว่าฟังนิทานกันแล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักเมืองของเมืองลพบุรีเนี่ยก็คือพระกาฬ พระกาฬองค์นี้ ขอเรียกท่านว่าพระกาฬลพบุรีก็แล้วกัน เป็นคนละองค์กับพระกาฬชัยศรีที่เป็นคณะของเทพเจ้าหลักเมืองของกรุงเทพมหานคร ชื่อซ้ำกันแต่เป็นคนละองค์ครับ พระกาฬลพบุรีเนี่ยอาจารย์ช้างได้บรรยายให้ผมฟังว่า ท่านคือภาคของพระนารายณ์ปางเข้มข้น ภาคของพระนารายณ์ปางเข้มข้นนี้ดูไม่ยากครับ วิธีสังเกตลุงช้างบอกว่าภาคพระนารายณ์ปางเข้มข้นจะมี4กร ตรงตามสเปคลุงช้างเลย ก็คือพระกาฬลพบุรีท่านก็มี4กรเหมือนกัน แล้วยังมีอีกเรื่องที่ลุงช้างบอกให้ผมฟังก็คือว่าคนไม่รู้เรื่องก็จะเข้าใจว่าศาสนาพราหมณ์กับศาสนาพุทธนี้แบ่งแยกกันโดยสิ้นเชิง แต่แท้ที่จริงแล้วลุงช้างบอกว่าไม่ใช่ครับ เทพเจ้าทั้งหลายเนี่ยหลายองค์ก็ได้แบ่งภาคมาบวชเป็นพระในพุทธศาสนานี่แหละครับ องค์หนึ่งที่ลุงช้างยกตัวอย่างเลยก็คือหลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทอง ลุงช้างบอกว่าท่านคือภาคของพระราหูมาบวช ให้สังเกตใบหน้าของหลวงพ่อน้อย ลุงช้างบอกถ้าดูดีๆเนี่ยก็จะคล้ายละไม้กับใบหน้าของพระราหู ผมงงเลยนะที่ลุงช้างพูด คราวนี้เรามาฟังเรื่องของอาจารย์นพการกันต่อนะครับ หลังจากที่ปูประวัติในเรื่ององค์หนุมานของลุงช้างเสร็จแล้วเนี่ย อาจารย์นพการเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าท่านเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์ คราวนี้ เมื่อจะกลับบ้านสักครั้งหนึ่งเนี่ย การขับรถไปจากกรุงเทพก็ต้องผ่านจังหวัดลพบุรีทุกครั้งละครับ เรียกง่ายๆว่าไม่มีทางอื่น แล้วธรรมเนียมปฏิบัติของอาจารย์เองเนี่ย พออาจารย์ขับผ่านจังหวัดลพบุรีเมื่อไหร่เนี่ยก็จะแวะสักการะไหว้พระกาฬที่ศาลพระกาฬทุกครั้ง คือพูดง่ายๆว่าทำเป็น character ประจำชีวิตไปเลยครับ เรื่องมันเกิดแบบนี้ครับ วันหนึ่งอาจารย์ก็ได้กลับบ้านอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งเนี้ยต่างจากครั้งอื่นก็คือว่า อาจจะออกช้าแล้วก็ไปถึงจังหวัดลพบุรีเนี่ยช่วงเย็นละ แฟนของอาจารย์ก็เลยพูดขึ้นมาว่า ไม่แวะไหว้ศาลพระกาฬหน่อยเหรอ อาจารย์ก็บอกว่าโอ้วันนี้เย็นแล้วท่านก็คงจะกลับไปแล้วล่ะคงไม่อยู่แล้วก็ขับรถเลยกลับบ้านไปเลย ปรากฏว่าคืนนั้นได้เรื่องเลยครับ อาจารย์บอกว่าที่พูดไปเนี่ยก็ไม่ได้นึกอะไรเลยนะ แต่ปรากฏว่า เอาเก็บไปฝันครับ ในฝันคืออาจารย์มายืนอยู่ที่ ในศาลเลยแล้ว ในปรำเนี่ยเห็นภาพเป็นพระภิกษุองค์หนึ่ง กำลังนั่งสมาธิอยู่ แล้วก็มีเสียงบอกกับท่านว่า พ่อก็อยู่ที่นี่แหละ พ่อไม่ได้ไปไหนหรอกลูก อาจารย์ตะลึงเลยนะครับ แกบอกว่าระหว่างที่มองพระภิกษุองค์นั้นเนี่ย ปรากฏว่าแวบเดียวเนี่ยกลายเป็นลิง ขนฟูออกมาเลย เป็นขนสีขาว แล้วก็กระโจนออกไปจากศาล อาจารย์ตกใจตื่นเลยครับ แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยอยู่ไม่ได้ ต้องขับรถมาจากเพชรบูรณ์เพื่อมาขอขมา เรื่องนี้อาจารย์เล่าให้ฟังหน้าชั้นในสมัยเรียนเลยนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งจบมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง อาจารย์บอกว่าไม่น่าเชื่อเลย มันเหมือนจริงมาก ส่วนตัวอาจารย์เนี่ยผ่านไปนี่ก็จะแวะเลี้ยงลิงศาลพระกาฬประจำแหละครับ และเมื่อมีเหตุอันใดเนี่ยอาจารย์บอกไม่เคยบนแต่ว่าขอท่านเลย แล้วก็มักจะได้หรือบอกได้ว่าก็ได้ทุกครั้งนั่นแหละครับ ผมได้ฟังที่ผมทึ่งเลยนะ ผมก็เลยไปบอกกับอาจารย์นพการว่าอาจารย์ที่อาจารย์เจอเนี่ยน่าจะเป็นองค์หนุมานนะครับ อาจารย์บอกว่าจะใช่เหรอที่เจอเนี่ยเป็นพระมากกว่า ผมก็เล่าให้อาจารย์ฟังว่าปัจจุบันองค์หนุมานท่านบวชอยู่นะครับอาจารย์ แล้วก็วานรเผือกเนี่ยไม่น่าจะเป็นใครไปได้ นอกจากจะเป็นองค์หนุมานเท่านั้น หรือว่าจะมีองค์อื่นอีกผมก็ไม่แน่ใจนะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเล่าให้ฟังก็คือลุงช้างบอกว่า เทพเจ้าที่เป็นคู่ปรับองค์หนุมานเนี่ยที่ทำให้ท่านเหนื่อยที่สุดในการรบราฆ่าฟันกันเนี่ยไม่ได้เป็นยักษ์นะครับ แต่เป็นวานรด้วยกัน เป็นวานรสีดำที่ชื่อว่านิลพัท นิลพัทองค์นี้เนี่ยก็คือลูกของพระกาฬลพบุรีเนี่ยแหละครับ มีความเกี่ยวพันกันแบบคาดไม่ถึง สุดท้ายนี้แล้วผมก็ต้องขอบคุณอาจารย์นพการมากนะครับ ที่อนุญาตให้ผมเนี่ยได้นำเรื่องนี้เนี่ยมาเล่าเป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังกัน ฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้าง จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าจะฟังเอาสนุกกันก็ยังได้เลย วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับ